พูด ปะหยัง ปะแปบหรือปะหยัง เอามิ
จำไม่ ปลากุ้ง หลายน้ำจ้ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อนี่สวยแห้งเด้อเมื่อนี่
สวยกว่าหวาน
ครับ สวยกว่าเมื่อวานนี่ครับพี่น้อง
อยากนอนหน่อยดิพี่น้องเลย
มันสิประมาณ3 โมงแล้ว
ที่ไรหรือว่าไรหรือมัน
แดดก็ร้อนลมก็ลมครับพี่น้องเมื่อนี่ รู้สึกว่าจะเป็นลมหนาวกระเทือนนะจักสิยกสะดุ้งขึ้นหรือบ่น้ำใหญ่นี่ครับแม่น้ำแบบกว้างนะ ยายน้องก็ย่ากำลังแต่งตัวครับพี่น้อง
ไปอ่ะ เป็นนี่
น้ำก็ว่าขึ้นแห้งก็คือจังบ่ขึ้นแห้ง แต่ว่าเพิ่นมาประกาศ เตือนพวกอยู่ลุ่มน้ำ ที่ต่ำเพิ่นมาระวัง เตรียมสิ่งของขึ้นที่สู่ที่สูงเพิ่นมาสั่นโอ้ย แม่นบ่เนาะตัวกันอีกมาฝนใหญ่สิมาก็บ่มาพี่น้อง อ่ะเอามาติดตามมึงครับ
มันเป็นจังไหนอ่ะ
ตึกสรุงมึง
เที่ยวมาใส่มาไหน
เป็นไหน
ลงกันนะพี่น้อง
เริ่มแรกแหกมา
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
นี่บ่พี่น้องนี่บ่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด นี่อยู่ ตาตัวนั้นน่ะ
ไปยังครับ
จนเอาทางว่ะ
ว้าย
จนเอาทางว่ะ
โอ้ยปลาซิวตัวนั้น
บ้าเถอะอยู่ว่ะบ่หรอก
โอ้บ่ได้
ว้ายตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปลาแก้ว แก้วปลาแก้ว เห็นไหม
ปะหยัง ปะแปบหรือปะหยัง เอามิ
จำไม่ ปลากุ้ง หลายน้ำจ้ะ
รักษาผิวดีเนาะห้ามเลย
ผิวแห้ง
ผิวแห้งแรงแตกตาย
ผิวแห้งผิวแบบ นี่ว่า โอ้โห
ก็เดิน
เอา เป็น นี่ปลากระเดือก
งูปลากระเดือดน้อย นี่แต่ซ้ำพี่น้อง <laughs>
นี่บ่ นี่บ่ <laughs> ว้าว นี่บ่ นั่นนี่เด้อ ก็จะเดิน จะไปครับ ล้มแห้งเลย
ปลาก็มีจังสินะปลาก็ได้เปลี่ยนฐานใหม่ครับพี่น้อง โอ้ยมังหันตกใจเบิดว่ามันตายแล้ว ว่ามันกล้องตายแล้วครับพี่น้อง คืนเดียวบัดนี้ ปลาคอใหญ่ดิ้นอยู่หันบึ้มมานึง
ใหญ่แท้นี่
ดิ้นแห้งๆครับพี่น้อง น้ำมันไปมันขับ
ได้ให้กันนะปลาขาวพักนี่ มันพี่น้อง โจ้ เฮ้ยจ้ะ
มันสิแม่นความอีนมาบ่เนาะพี่น้อง
เปล่าบ่มี นี่ได้ซ้ำนี่เหรอพี่น้องมื้อนี่ น้ำมันไหลแห้งบ่ไหลจ้ะได้ซ้ำนี่ละ ก็เลยกินจ้ะ ปิด ได้กิน ไม่หลาย ได้ซ้ำนี่ก็เบิ่งไงเด้อพี่น้อง เก็บจ้ะเก็บที่ถังน้ำแข็งกันพี่น้อง ถังน้ำแข็งให้กันก็ตาย ได้ซ้ำนี่ก็อ้าว ที่ถังน้ำแข็งไว้กันนั่น ฮ้อน แดดฮ้อนแห้ง ได้ถังน้ำแข็งไว้กัน น้ำแข็ง น้ำแข็งไว้พร้อม น้ำแข็งไว้ ต้องมะนาวจ้ะ